เสียงลือจากเถียงนา ยามเช้าแดดอ่อน ลูบไล้ใบมะม่วงหน้าบ้านไม้เก่าๆ ของป้านวล หญิงชราอายุ 60 ปลายๆ ผมขาวมัดมวย ใส่ผ้าถุงลายเก่า กับเสื้อคอกระเช้าสีจาง นั่งพัดตัวเองด้วยพัดจีบใบลาน มืออีกข้างกำลังจิ้มข้าวเหนียวกับปลาแดกปิ้งจุ่มแจ่วฮ้อนๆ อยู่ใต้ต้นมะม่วงใหญ่ริมรั้ว ข้างๆ กันเป็นยายจัน คู่หูนินทาประจำตำบล นั่งเย็บผ้าอยู่เงียบๆ แต่หูตั้งทุกคำพูดของป้านวล อีคำใสนั่นละบ่รู้มันไปเฮ็ดหยังกับผู้ชายห้างๆ ละแวกตลาด มื้อนี้เห็นถือถุงโตๆ มีแต่หมูสามชั้นพุ้นละ ป้านวลกระซิบเสียงดัง พอให้ได้ยินทั้งซอย ยายจันทำเสียงจิจ๊ะเบาๆ เขาอาจสิได้โบนัสมาอยู่ดอก ป้านวลย่นคิ้ว โบนัสหยัง สิซื้อหมูทุกมื้อ คือเฮ็ดกับข้าวให้กินแต่ผู้เดียวบ่แม่นดอก คนคือคำใส บ่พากันฮักดีต่อผัว มื้อใดผัวหนี สิว่า ขณะนั้นแม่คำใสเดินผ่านหน้าบ้านพอดี พร้อมหิ้วของหลายถุงในมือ ยังไม่ทันจะไหว้ ป้านวลก็หันไปทำเสียงใส อุ๊ย หล่า วันนี้ไปตลาดแต่เช้าเลยเด้อ ได้แนวหลายแท้ คำใสยิ้มแย่ๆ เดินไปเงียบๆ แต่ในใจกำลังร้อนราวกับน้ำเดือด เรื่องนินทาที่เหมือนจะไม่มีอะไร กลับดังไปถึงตลาดในเวลาไม่ถึงบ่ายโมง เสียงกลองยาวดังก้องไปทั่วหมู่บ้านทุ่งสว่าง ฟ้าเช้าวันบุญบั้งไฟใสแจ๋ว ผู้คนแต่งตัวงามกันตั้งแต่ตี 5 หญิงชายพากันใส่เสื้อม่อฮ่อม ผ้าซิ่นไหม ผ้าโพกหัว เดินกันขวักไขว่ที่ลานวัด เสียงลำซิ่งจากลำโพงวัดดังกระหึ่มแข่งกับเสียงหัวเราะคิกคัก ป้านวลมาก่อนใคร นั่งจองที่ใต้ต้นโพธิ์ใกล้ศาลาวัด พร้อมหมากพลูเต็มปากกับพัดใบตาล บักหล้าผู้ใหญ่บ้านนั่นล่ะลา แต่ก่อนดำโพด บัดนี้คือฟ้าว่างามขึ้นหลาย เฮ็ดอีหยังไว้คือบ่ฮู้ ป้านวลว่าเสียงดังพอให้รอบๆ ได้ยิน ยายแหลมที่นั่งข้างๆ ทำหน้าเหมือนไม่อยากฟัง แต่ก็ไม่ได้ลุกหนี เบิ่งเขาแน่เด้ ทาแป้งคือสิหมดเคิ่งขวดแล้วเด้ สองป้าคุยไปหัวเราะไป คนรอบๆ ก็เริ่มหันมอง หลานสาวผู้ใหญ่บ้านในชุดผ้าไหมสีชมพูหวาน เดินผ่านไปพร้อมกลุ่มเพื่อนวัยรุ่น ยิ้มทักทายทุกคน แต่รอยยิ้มของเธอก็เริ่มกระตุกเล็กน้อย เมื่อเห็นสายตาป้านวลที่จ้องมองเธออย่างมีนัย งานบุญยังไม่ทันสวด ข่าวลือก็เริ่มแผ่ขยายออกไปกว้างยิ่งกว่าควันธูปจนหมอลำยังร้องบ่ทัน แสงแดดยามสายเริ่มทอแรง ทุ่งนากลางหมู่บ้านทุ่งสว่างเขียวขจี แม้ลมพัดเบาๆ แต่เสียงใบข้าวที่ไหวเอนกลับไม่กลบเสียงกุกกักจากป้านวลที่เดินหอบตะกร้าผักไปหาหลานไก่ที่เฝ้านาอยู่ท้ายหมู่บ้าน พอเดินใกล้ถึงเถียงนา ป้านวลก็ชะงักฝีเท้า เมื่อเห็นบางอย่างไม่คาดฝัน ชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังนั่งเคียงกับหญิงสาวท่าทางแปลกหน้า ทั้งสองกำลังกินข้าวเหนียวกับไข่ต้ม แบ่งกันจิ้มแจ่วด้วยมือเดียวกัน ป้านวลหลบหลังต้นกระถิน ตาโตเท่าไข่เป็ด กระซิบกับตัวเองเบาๆ บักชัยบ่แม่นเมียมัน โอ้ย เอิ้นว่าใครดีนอ เถียงมานี่แม่นพยานได้เลย เธอรีบย่อตัวเดินกลับ เร็วกว่าเดินไป ดินติดส้นเท้าแทบปลิว พอถึงบ้านไม่ถึง10 นาที เสียงโทรศัพท์พื้นบ้านก็ดังลั่น ป้านวลโทรหายายแหลมทันที แหลมเอ๋ย ค่อยเห็นกับตา บักใช้ลูกพ่อคำเหลา นั่งอยู่เถียงนากับสาวผมยาว คิดบึงเถาะใส่เสื้อสีแดงแขนกุด นั่งสวีทกันเบ้าเกรงใจเทวดาผีเฮือนเลยเด้ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ข่าวก็ถึงหูพ่อคำเหลา แม่ของชายแทบจะวิ่งมาทุ่งนาเอง เถียงนาน้อยที่เคยเงียบ กลับกลายเป็นเวทีแห่งเสียงลือที่ไม่มีวันกลับมาเงียบเหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อสายลมแล้งพัดผ่านหมู่บ้านทุ่งสว่าง ลูกสาวกำนันชื่อน้องแอ๋ว กลับจากกรุงเทพมาพร้อมชุดผ้าไหมสีสันสดใส และทรงผมที่ดูทันสมัย ท่ามกลางเสียงนกร้องและกลิ่นดินหลังฝน น้องแอ๋วเดินผ่านถนนดินแดงในหมู่บ้านอย่างมั่นใจ ทว่าดวงตาของป้านวลที่นั่งอยู่ใต้ต้นสะเดากำลังจ้องมองอย่างตั้งใจ โอ้ย น้องแอ๋ว ใส่เสื้อจ้อยๆ สั้นๆ ขนาดนี้บ้านเฮาบ่เคยเห็นแบบนี้เด้ คือสิบ่มีผ้าเหลือ ก็บ่รู้สิเฮ็ดให้พ่อแม่เขาเสียหน้าบ่ เสียงนินทาเล็ดลอดออกจากปากป้านวลทำให้หลายคนในหมู่บ้านจับจ้องมองน้องแอ๋วมากยิ่งขึ้นไปอีก แม้ตัวน้องแอ๋วพยายามยิ้ม แต่ในใจเธอกลับแหลกสลาย คืนนั้นน้องแอ๋วนั่งร้องไห้ใต้แสงไฟจากตะเกียงน้ำมัน เธอคิดถึงบ้านกรุงเทพและความฝันที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ อยากให้คนที่นี่ยอมรับ แต่เสียงนินทาทำให้รู้สึกเหมือนเป็นคนนอก พ่อแม่กำนันเห็นลูกสาวร้องไห้เสียใจ ก็พากันตัดสินใจให้กลับกรุงเทพในวันรุ่งขึ้น เพื่อรักษาใจลูกสาวที่เริ่มแตกสลาย ปีนั้นเป็นปีแล้งหนัก หมู่บ้านทุ่งสว่างขาดน้ำฝน ใบข้าวเริ่มแห้งกรอบ และท้องฟ้ากว้างแล้ง แล่นเหมือนใจคน ป้านวลผู้เล่าข่าวและนินทาประจำหมู่บ้าน กลับนอนซมอยู่ในบ้านไม้เก่า ใบหน้าซีดเซียว เหงื่อไหลซึมยามบ่าย ปอดของเธอราวกับจะขาดลมหายใจ และความเครียดสะสมจากเสียงนินทาที่ตนเองเคยส่งต่อ กลับมาเป็นบาดแผลในใจ ลูกหลานและชาวบ้านต่างแวะเวียนมาเยี่ยมป้านวล บ้างนำกับข้าว บ้างนำยามาให้ แต่เธอกลับนั่งเงียบๆ ไม่พูด ไม่นินทา วันหนึ่ง แม่คำใสเดินถือขันน้ำกับข้าวต้มใส่หม้อดิน พร้อมกับยิ้มแผ่วเบาเดินเข้าไปหา ป้านวล เอาข้าวต้มมากินแหน่เด้อ ให้หายซังหัวใจ ป้านวลมองตาแฉะ น้ำตาค่อยๆ ไหลอาบแก้ม เธอพูดเสียงแผ่ว ข้อยบ่ได้อยากเว้า ข้อยแค่เหงา แต่พอเว้าไปแล้วก็บ่มีไผเข้าใจข้อย ลมแล้งพัดผ่านบ้านไม้เก่า หญ้าปลิวสะบัด คล้ายเสียงลือเล่าอ้างที่เคยกระจายไปในหมู่บ้านนั้น ได้เงียบสงบลงชั่วคราว